ตื่นเจ๊ามาก็มาทำความสะอาดบ้านหื้อแม่ย่าก่อนเจ้า ทำความสะอาดในครัวนี่แหละ แต่ว่าค่ำทำไปแล้วนะ แต่เจ๊าตื่นมามันก็มีถ้วยมีจานแจ๋ม แล้วก็จะมาเก็บถ้วยเก็บจานออกจากเครื่อง เก็บไว้มันเป๋นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ข้าวตี้หุงไว้ตะวา สมศรีก็ต้องเอากลับบ้านนะคะ เพราะว่าสองเฒ่าเปิ้นบ่กิ๋นเนาะ แม่ย่าหายหรือยัง แกค่อยยังชั่วละเจ้า แกท้องเสีย บางคนถามว่าแกกิ๋นหอยหรือเปล่า บ่ได้กิ๋นหอยนะเจ้า แม่ย่ากิ๋นไปตั๋วเดียวอะน่ะ แกแพนิค แกกึ๊ดหนัก ว่ากั๋วลูกอะหยังนี่ ของกิ๋นปอพ่องอะหยัง ทำกับข้าวไว้หื้อลูกหื้อหลานอะหยังอี้แน่ เออ ก็เลยบอกว่าแก ก็ถึงว่าสมศรีก็เลยบ่นเนาะ นี่แหละ สมศรีก็เลยบ่นหื้อสามีว่า น่าจะหื้อป้อปู่กับแม่ย่าเปิ้นทำกับข้าวไปกิ๋นร้านอาหารก็ได้ ตี้จ่มนะ ตี้ว่าไปนะ เพราะว่าอยากหื้อแม่ย่ากับป้อปู่เปิ้นพักผ่อนพ่องเนาะ อยู่บ้านก็อยู่สองเฒ่า มันก็เหงานะ อยู่บ้านสองเฒ่าอะ ผ่อไปตางใดก็บ่หันลูกหันหลานสักคน <laughs> บางคนถามว่าสมศรีมาอยู่นี่ มันมาอยู่บ่ได้หรอกเจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้เยียะหยังเนาะ มาอยู่นี่ มันเยียะหยังบ่ได้น่ะ เออ <laughs> บางคนก็ถามว่าสมศรีทำกับข้าว แม่ย่าเปิ้นบ่หื้อทำ เปิ้นจะทำเองเนาะ ห้องครัวใผเนี่ย บางคนเปิ้นฮักห้องครัวเปิ้นนะ เข้าใจ๋ตี้สมศรีบ่ ความฮู้สึกของแต่ละคนมันก็บ่เหมือนกั๋นเนาะ บางคนนี่ห้องครัวนี่บ่หื้อใก้เลยนะ อันนี้เฮามาหมั่นๆ เข้า เออ แม่ย่าเปิ้นก็ขานว่า เออ เฮาเป๋นจาใดอย่างอี้เนาะ แต่นะ สำหรับบางคนนี่บ่หื้อยุบห้องครัวเลยนะ ใผเป๋นจาอั้นพ่อง <laughs> บ่อยากหื้อใผเข้ามาในครัวเลยนะ บางคนนะ แม่ย่าเปิ้นก็บ่อยากหื้อสมศรีทำกับข้าวเนาะ เปิ้นก็อยากจะทำหื้อลูกหื้อหลานกิ๋นนะอย่างเงี้ย แต่ก่อนใหม่ๆ สมศรีก็บ่กล้าเข้าห้องครัวแกเหมือนกั๋น เพราะมันจะได้บ่ฮู้ มันบอกบ่ถูก มันบ่ใจ้บ้าน มันบ่ใจ้ครัวบ้านเฮาอะเนาะ มันจะมีหั้นอย่างนึ่ง อันนี้ก็เก็บถ้วยเก็บจานออกจากเครื่องเจ้า ล้างไว้ตะวาละ จะเอาออกตะวามันฮ้อน เปิ้นล้างน้ำฮ้อนเนาะ มันก็เลยปล่อยหื้อมันเย็นก่อนเจ้า ถึงจะเอาออก ก่อนจะกลับบ้าน จาคอบยังบ่ตื่นแต่ไง สมศรีก็ตื่นมา เยียะหยังหื้อมันเรียบร้อย พ่อปู่แกก็ทำกับข้าวเก่ง แกก็ขยัน แต่เฮาก็ เปิ้นอายุนักแล้วเนาะ 74 75 ละ สองเฒ่า แม่ย่าแกค่อยยังชั่วแล้วล่ะ แกเพียงแต่แกเหนื่อยเฉยๆ มันลุต๊องเนาะ ตั้งแต่ตะวาแล้วมันก็เลยท้องเสียไง มันก็เลยเหนื่อย อยู่สองเฒ่าเปิ้นก็บ่ใค่ใส่เครื่องหรอก เพราะว่ามัน อย่างตี้บอกอะ ใส่เครื่องแล้วมันต้องใส่นักๆ ถ้าใบสองใบนี่ล้างเอา ง่ายดี สมศรีตื่นเจ๊าก็บ่ฮู้จะเยียะหยังเนาะ ก็เลยตื่นมาทำกับ ละเยียะหั้นเยียะนี่หื้อแกหื้อมันเรียบร้อย ก่อนกลับบ้านเจ้า 6 โมงเกิ่ง กิ๋นขนมปังเจ้า <laughs> เดี๋ยวไปกิ๋นข้าวบ้าน จะกลับบ้านแล้วเนาะ รอจาคอบตื่นนะคะ เป๋นฝรั่งก่อนเนี่ย เป๋นฝรั่งก่อนนะคะวันเนี้ย โอเคอยู่ บ่มีใผตื่นอะ 6 โมงเกิ่ง